อภิสิทธิ์ซอกกุยแล้วก็ท่านดรประเสริฐกิจปทุมรัตน์และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นไงครับคืนนี้สนุกไหมครับ อยากมีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งไหมครับ เมื่อกี้แอบกระซิบซอกับเฮีย เราจะฉลองอีกครั้งหนึ่งเมื่อบ้านเราโอนครบหนึ่งร้อยห้าสิบหลังตอนนี้ขาดไม่เยอะขาดไม่เยอะนะครับถ้าพี่น้องที่มาค่ำคืนนี้ช่วยบอกโดยเฉพาะแฟนคลับน้องไรอันมีตังค์ทั้งนั้นเลยช่วยบอกเพื่อนๆนะครับแชร์กันบอกกันว่าเฮ้ยบ้านประกายทองเป็นบ้านที่มีคุณภาพมากๆเราจะได้ฉลองร่วมกันแล้วเฮียเฮียซอบอกว่า หนหนหน้านะถ้าฉลองนะเดชาไม่เป็นอย่างนี้เรามีโต๊ะจีนเลยแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตถ้าน้องไรอันจะมาด้วยหรือพาศิลปินท่านอื่นมาเรายินดีเพราะฉะนั้นฝากนะครับฝากในอ้อมใจของท่านว่า ถ้าท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อประกายทองที่นี่ไม่ผิดหวัง เชื่อไหมครับ วันนี้ นายกเรามา ถามว่าถ้าโครงการ ไม่ค่อยเข้าท่านะ ครั้งนี้ไม่เชิญแน่แล้วพี่น้องสังเกตไหมครับ เราไปที่โครงการอื่นเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่นะครับถ้าไปดูบ้านนะเขาไม่ให้เดินเพ่นพ่านไปดูเฉพาะบ้านตัวอย่าง อึดอัดมากแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับเฮียเปิดโอกาสให้เห็นหมดเลยสองร้อยกว่าหลังที่จะขึ้นตำแหน่งไหนให้เห็นหมดนั่นหมายความว่าทางเนี้ย มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมหัวใจว่าคุณภาพนี่นี่ทีมวิศวกรทีมช่างเนี่ยคุณภาพพี่ประกรณ์พี่ทรงพลนะเพราะฉะนั้นฝากนะครับพี่น้องเรามาวันนี้เหมือนกัลยาณมิตรกันแล้ว ผมอยากเห็น ใครซื้อที่บ้านบ้านหนองเสือนะครับให้ยืนยันมาเลยอำเภอหนองเสือบ้านที่ดีที่สุดโครงการที่ดีที่สุดประกายทองวอเตอร์วิว กล้าพูดไปเลยครับเพราะฉะนั้นน้องไรอันถือว่าสุดยอดมาเปิดคอนเสิร์ตให้พี่น้องที่นี่ได้นะแล้วชอบเขาชอบมากไปถึงหาดใหญ่นะทราบมาใช่ไหมโอ้โหแล้วมาวันเนี้ยนี่แม่ยกไม่รู้เยอะหรอกนะถ้ารู้เยอะมากันมืดฟ้ามัวดินแล้วบรรยากาศอย่างนี้อยากเห็นนะครับอยากเห็นความสำเร็จของพวกเราร่วมกันอยากให้พวกเราทุกคนที่มาวันนี้มีส่วนร่วมกับบ้านประกายทองแนะนำเพื่อน มาซื้อมาแนะนำชวนกันมานะเราเปิด เอส เอ็ม พี แล้วเราจะฉลองกันอีกครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบหลังพอได้นะโอนได้หนึ่งร้อยห้าสิบหลังเราจะอีกครั้งหนึ่งนะซอนะนี่อนุมัติแล้วพร้อมกับเลี้ยงอาหารพวกเราเลยนะช่วยกันโทรเลยก็เหมือนอย่างเงี้ยเฮ้ยฉันเนี่ยเดี๋ยวก่อนกลับนะ น้องไรอันยืนให้เพื่อนพี่น้องได้ถ่ายรูปเป็นสักขีพยานหน่อยถ่ายน้องไรอันไปเลยแล้วแชร์ออกไปว่าวันนี้น้องไรอันมาที่ประกายทองของสิบบ้านที่มีคุณภาพบอกเพื่อน นะมาที่นี่พี่น้องครับอยากบอกอย่างนี้ การที่เรามีโอกาสได้แนะนำเพื่อนฝูงให้ซื้ออสังหานะครับ ถึงแม้เราบางครั้งก็ซื้อไม่ได้แหละแต่เชื่อไหมมันจะเป็นบุญเยอะมหาศาล วันหนึ่งนะเราผ่านเส้นนี้บ้านเรามาอยู่นี่โอ้ยมีเพื่อนเรานะเราแนะนำมาซื้อที่นี่ ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ภาคภูมิใจหมดเลยและที่สำคัญ